ว้าวว้าวสวัสดีค่ะวันนี้โต๊ะกังเซ็นจูรี่นะคะมีงานกำไลสองสลึงลายน่ารักน่ารักนะคะมาให้ชมกันอีกแล้วนะเดี๋ยวมาชมกันนะคะว่ามีลายไหนกันบ้างจ้า เปิดตัวกันที่ลายแรกนะคะน้ำหนักสองสลึงนะคะทอง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะดูเป็นงาน Jewelry มากๆนะคะคล้ายๆกับงานติดเพชรเลยแต่ว่าตัวนี้จะเป็นงานสองกษัตริย์นะคะ อ่าอันนี้ รอบๆเลยเป็นลาย โอ ซี จ้า ลักษณะการล็อกนะคะก็เป็นระบบสองล็อกนะคะ ล็อกที่หนึ่ง ไม่ยากกับการใส่นะคะเดี๋ยวลองใส่ให้ได้ชมนะคะ ข้อมือประมาณ สิบห้า จนถึง สิบห้าจุดห้า ใส่ได้นะคะ นี้ใส่ด้วยมือเดียวก็ใส่ได้นะคะเนี่ยค่ะล็อกที่หนึ่งนะคะพอล็อกที่สองเราก็มาจับที่ หูห่วงช้างตรงนี้นะคะนี่ล็อกลงไปอ่าก็ได้แล้วนะคะ อย่างนี้นะคะน่ารักมากๆเลย ลายนี้นะคะโอ้โหลายเป็นลักษณะของลาย Infinity นั่นเองนะคะก็เป็นงานสองกษัตริย์เช่นกันนะคะเรียบหรูดูดี อันนี้จะเป็นลักษณะการล็อก ล็อกแบบนี้นะคะนี่ อ่า เสียบกดเข้าไป ก็สะดวกดีนะคะใส่มือเดียวได้นะคะใส่เองได้เลย วงนี้ประมาณ สิบห้าจุดห้า จนถึง สิบหก ใส่ได้นะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นงานเกลียวคลื่นนั่นเองนะคะ เล่นไฟมีเอ่ย สุดยอดมากๆเลยนะคะสำหรับกำไลสองสลึงที่เข้ามาใหม่เซตนี้นะคะบอกเลยว่า สวยจริงๆจ้า ลักษณะสองล็อกนะคะวงนี้ นี้นะคะนี่ ใส่ทาบกับข้อมือให้ชมนะ อ่านี่นะคะก็ใส่เป็นแบบ สวยๆเก๋ๆกันเลยนะคะใส่ได้ทุกวันทุกวันเลย สำหรับสองลายอันนี้เป็นลายเดียวกันนะคะแต่ว่ามีเป็นงานทองล้วนกับงานสองกษัตริย์นะคะก็สวยคนละแบบคนละแนวนะคะแต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยชอบเป็นงานสองกษัตริย์มากกว่าค่ะ นะใส่แล้ว ดูดีจังเลยอ่ะน่ารักน่ารักจริงๆนะคะ ข้อมือประมาณ สิบห้า จนถึง สิบห้าจุดห้า นะคะเซตนี้ที่นำมาให้ลอง นำมาให้ชมนะคะ ก็จะมีเป็นลาย Infinity นะคะจะเป็นวงนี้นะคะที่ สิบห้าจุดห้า จนถึง สิบหก ใส่ได้นะคะ เดี๋ยวมาร่วมเซตให้ได้ชมกันนะคะ อ่า นี่นะคะ สวยทุกวงจริงๆเลย โต๊ะกังเซ็นจูรี่ยินดีให้บริการนะคะ สามารถมาหน้าร้านก็ได้หรือจะสอบถามทักทายมาทางไลน์ทางเฟซก็ได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโต๊ะกังเซ็นจูรี่นะคะ วันนี้มีเป็นแหวนครึ่งสลึงมาให้ได้ชมกันนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันทีละวงนะคะ ว่ามีลายไหนที่ถูกตาถูกใจกันบ้างนะคะ วงแรกนะคะก็จะเป็นงานแบบแนวหัวโปร่งหน่อยนะคะ ตรงก้านด้านหลังนะคะนี่เลยก็จะเป็นงานตัดเงานะคะ หรือแหวนเกลี้ยงนะคะ ดูสวยงามมากๆเลยนะคะ อันนี้น้ำหนักทองครึ่งสลึงนะคะ ไซส์ห้าสิบเอ็ดนะคะถ้าเน้นการใช้งานนะคะ ก็เป็นลายนี้พอใช้ได้เลยนะคะ ลายถัดมานะคะ ก็เป็นงานหัวโปร่งเช่นเดียวกันนะคะ นี่เลยค่ะ ก็เป็นงานหัวโปร่งแบบพ่นทรายนะคะ ก็จะวิบวับหน่อยนะคะ ตัวก้านด้านหลังค่อนข้างตันมากๆเลยนะคะ นี่อันนี้ค่อนข้างแบบดูแข็งแรงมากๆเลยนะคะ ไซส์อยู่ที่ห้าสิบเอ็ดนะคะสำหรับสาวๆนิ้วเล็กนิดนึงนะคะ วงถัดมานะคะ วงนี้มีจิกลายตรงกลางนะคะ ดูสวยและโดดเด่นมากๆเลยนะ เป็นงานหัวโปร่งเช่นเดียวกันนะคะ ตัวก้านด้านหลังค่อนข้างหนาเลยนะคะ ไซส์ก็อยู่ที่ห้าสิบเอ็ดนะคะ ส่วนใหญ่แล้วงานทรงหัวโปร่งก็จะลายคล้ายๆกันนะคะ แค่จิกลายแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ อันนี้ไซส์ห้าสิบเอ็ด เรายังอยู่กันที่ไซส์ห้าสิบเอ็ด น้ำหนักทองครึ่งสลึงนะคะ ไซส์ห้าสิบเอ็ด ทรงของคุณผู้ชายก็มีนะคะ จะซื้อฝากลูกหรือว่าฝากหลานนะคะ ก็ได้หมดเลยนะคะ อันนี้จะเป็นทรงของคุณผู้ชายหน่อยนะคะ วงนี้ไซส์อยู่ที่ห้าสิบเอ็ดนะคะ ส่วน วงนี้นะคะก็จะตัดลายน่ารักไม่แพ้กันเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีตรงที่หยักๆตรงด้านหน้านะคะ ทำให้ดูแตกต่างจากเป็น ลายทรงโดนัททั่วไปนะคะ ตรงก้านด้านหลังก็แข็งแรงไซส์ห้าสิบเอ็ดนะคะ วงนี้นะคะก็จะเป็นงานเกลี้ยงแบบว่าไม่มีพ่นทรายนะคะ แต่ว่ามีเป็นงานจิกลายนะคะ ให้ดูมีสีสันขึ้นมานิดน้อยนะคะ นี่ ดูแววแวววาวมากๆเลย อันนี้ไซส์อยู่ที่ไซส์ห้าสิบสองนะคะ เราขยับไซส์ขึ้นมาที่ไซส์ห้าสิบแปดกันบ้างเนาะ วงนี้ก็ดูสวยไม่แพ้กันเลยนะคะ ซื้อใส่เองก็ดูดีนะคะ อันนี้จะเป็นงานทับลายทั้งวงเลยนะคะ แล้วก็มีจิกลายเล็กๆนะคะ ดูน่ารักมากๆเลยนะคะ วงนี้ อันนี้ครึ่งสลึง แหวนครึ่งสลึงนะคะ ส่วนของแหวนครึ่งสลึงมีหลากหลายลวดลายมากๆเลยนะคะ อันนี้ไซส์ห้าสิบเก้านะคะสำหรับสาวไซส์ใหญ่นะคะ ไม่ต้องน้อยใจเลยนะคะ วงนี้ไซส์ค่อนข้างใหญ่หน่อยนะคะ ไซส์ห้าสิบเก้านะคะ สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยจ้า ส่วนวงนี้มีเป็นงานจิกลายแบบดาวกระจายนะคะ ตัววงไม่ไม่ไม่โปร่งนะคะ วงนี้แต่ว่า ตัวฐานด้านล่างก็จะค่อนข้างตันหน่อยนะ สวยมากๆเลยนะคะ ส่วนวงนี้นะคะจะเป็นของคุณผู้ชายนะคะ ส่วนใหญ่คุณผู้ชายจะใส่เป็นลายประมาณนี้ อันนี้น้ำหนักทองครึ่งสลึงนะคะ ส่วนเรื่องราคาก็จะคิดตามน้ำหนักทองนะคะ แล้วแต่วันนะคะ ราคาคิดวันต่อวันนะคะ วงนี้ไซส์ห้าสิบแปดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลายของคุณผู้ชายกันอีกวงนะคะ แล้วก็จะไปดูเป็นงานแนวแฟชั่นของคุณผู้หญิงกันบ้างนะคะ วงนี้ก็ไซส์ห้าสิบแปดนะคะ สนใจเป็นวงไหนนะคะ สามารถแคปรูปแล้วก็ทักหาน้องแอดมินได้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ลายดอกไม้นะคะ มีดอกพิกุลประดับตรงกลางนะคะ ตัวก้านเป็นงานก้านคู่นะคะ ก็แข็งแรงประมาณหนึ่งนะคะ อันนี้ไซส์ใหญ่หน่อยนะคะ ไซส์ห้าสิบแปดนะคะ วงถัดมาเป็นงานก้านคู่เช่นเดียวกันนะคะ ก็มีหัวใจตรงกลางสี่ดวงเลยนะคะ มีเป็นจิกลายเล็กน้อยนะคะ ส่วนตัว ท้องแหวนนะคะ ตรงนี้จะปั๊มเป็นทับลายทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ไซส์อยู่ที่ห้าสิบแปดนะคะ งานหัวใจแบบห่วงก็สวยเก๋ไก๋ไม่แพ้กันเลยนะคะ เป็นงานฉลุทั้งวงเลย แล้วก็เป็นแบบปั๊มลายทั้งวงเลยนะคะ นี่ดูสวยมากๆเลยนะคะ อันนี้น้ำหนักทองครึ่งสลึงนะคะ ไซส์อยู่ที่ห้าสิบแปดค่ะ วงถัดมานะคะ เป็นงานหัวใจพ่นทรายนะคะ ตัวก้านแหวนเนี่ยทำมาได้สวยมากๆเลย จะออกแนวไทยๆหน่อยนะคะ แล้วก็มีการปั๊มลายทับอีกทีนะคะ ดูเก๋ไก๋มากๆเลย เป็นงานดีไซน์ที่ดูดีมากๆเลยนะคะ นี่สนใจก็ สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ วงนี้ไซส์ห้าสิบแปดนะคะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายคลิปนี้ที่ลายปลาโลมานะคะ คู่น้องปลาโลมาคู่ไซส์ห้าสิบเอ็ดนะคะ อันนี้เป็นงานก้านคู่นะคะ เป็นงานแหวนเกลี้ยงนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ งานตัวนี้นะคะ ค่อนข้างตันนะคะ แหวนตันมากๆเลยนะ วันนี้ต้องขอลาไปแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปนี้นะคะ น้องไอขอฝากติดตามฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องๆได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรานำมาให้ชมเป็นสร้อยข้อมือน้ำหนักสองบาทนะคะ วันนี้พิเศษกันเลยนะคะ จะเป็นลายโปร่งนั่นเองนะคะ ก็คือจะมาบอกว่า คือถึงเป็นลายโปร่งเนี่ยน้ำหนักสองบาทนะคะ ก็สามารถที่จะใส่ติดมือทุกวันได้นะคะ ใส่สวยๆงามๆทุกวันได้เลยนะคะ เพราะว่าสองบาทเนี่ยน้ำหนักทองเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะหรือจะหนานั่นเองนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าถ้าพูดอีกแนวหนึ่งก็คือค่อนข้างที่จะแข็งแรงระดับหนึ่งเลยนะคะสำหรับลายโปร่งนะ ท่านใดที่ใส่ทองนะคะ ก็คือต้องแนะนำนิดหนึ่งว่าต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าทองคำเนี่ยยิ่งเปอร์เซ็นต์ยิ่งสูงนะคะ ความนิ่มเนี่ยก็จะ ค่อนข้างมากนะคะ ก็คือเหมือนกับว่า จะมีความนิ่มความยืดหยุ่นในตัวนั่นเองนะคะสำหรับทอง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มาตรฐานทองคำไทยนะคะอ่ะวันนี้นะคะลวดลายก็เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ ให้รับชมกันไปด้วยแล้วก็ฟังสาระดีๆกันไปด้วยนะคะ อย่างเช่นลายนี้นะคะเป็นลายเบนซ์แล้วก็มีลูกตุ้มฉลุด้วยนะคะ พิเศษก็คือมีอะไรคะมีเป็นเพชรสังเคราะห์นั่นเองนะคะ หรือเพชรซีแซดเกรด เอ นะคะ ทุกคนก็น่าจะรู้จักลวดลายกันดีนะคะ ก็คือที่ขายดีเลยก็คือเป็นลายเบนซ์นั่นเองนะคะพิกุลก็ไม่น้อยหน้านะ เม็ดข้าวโพดเอยเกล็ดมรกตเอยลายเกลียวฝรั่งเศสเอยนะคะ อันนี้นะคะที่เป็นสาวกร้านเราเนี่ยก็จะรู้ว่าลายไหนที่ขายดีและลายไหนที่สวยใส่ขึ้นคอนะคะ หรือใส่ขึ้นมือนั่นเองนะคะ แม้แต่แหวนค่ะ ลายไหนที่ใส่แล้วสวยนะคะ แต่อยากจะแอบกระซิบบอกนิดนึงว่าเป็นทองนะคะ ลายไหนใส่ก็สวยค่ะ หรือแม้แต่เราจะผิวดำผิวขาวผิวเอ่อออกน้ำผึ้งผิวยังไงก็ตามนะคะ ใส่ทองปุ๊บคุณจะดูมีสง่าราศีขึ้นมาเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ก็เหมือนจะมาเมาส์กัน ไปด้วยในตัวเนาะนะคะ ก็มีทั้งงานกึ่งกำไลนะคะ งานห้อยตุ้งติ้งนะคะ หรือว่าจะเป็นงานตุ้มอยู่ตรงกลางนะคะ ก็มีหมดเลยนะ คลิปนี้นะคะก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับลายโปร่งๆสวยๆนะคะ น้ำหนักทองสองบาทนะคะ ใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มีเป็นสร้อยคอนะคะ พร้อมแหวนนะคะ เข้าเซตน่ารักน่ารักมาให้ชมกันหนึ่งเซตนะคะ เป็นงานสินค้าเข้าใหม่เลยนะคะ ก็เป็นงานสร้อยคอระยะนะคะ ลาย infinity นะคะ ประดับตกแต่งด้วยงานเพชรรัสเซียนะคะ ใส่คู่กันกับแหวนนะคะ ลาย infinity ตกแต่งด้วยเพชรรัสเซียเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวไปดูแบบสินค้าพร้อมๆกันเลยนะคะ เริ่มต้นกันด้วยที่งานสร้อยคอก่อนนะคะ ตัวสร้อยเนี่ยก็จะเป็นงานลายสี่เสาตันเลยนะคะ ความยาวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด นิ้วนะคะ พร้อมกันกับจี้นะคะ ตกแต่งด้วยงานจี้ลาย infinity นั่นเองนะคะ เป็นงานประดับเพชรรัสเซียเลยนะคะ
ถัดมานะคะก็จะเป็นแหวนน้ำหนักหนึ่งสลึงนะคะลาย Infinity เหมือนกันเข้ากันกับสร้อยคอเลยนะคะเป็นงานตกแต่งด้วยเพชรรัสเซียเช่นเดียวกันนะคะตัวเรือนแหวนนะคะก็จะเป็นลายเกลี้ยงๆนะคะนี่เลย แบบน่ารักน่ารักมากๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจสินค้าเซตนี้นะคะก็สามารถทัก inbox เข้ามาสอบถามราคานะคะพร้อมแจ้งขนาดไซส์แล้วก็ความยาวได้เลยนะคะ มีแอดมินรอตอบอยู่นะคะ